ได้แค่กอดรูปถ่ายของท่านพูดกับภาพถ่ายของท่าน เธอจะเข้มแข็งพอไหม หลับตาไว้แล้วลองนึกดู ว่าถ้าหากวันหนึ่งเธอไม่มีพ่อไม่มีแม่ เธอจะรู้สึกยังไง
วันที่แม่จากไป หัวใจไม่เคยลืม คำสอนที่แม่เตือน ยังคงอยู่ในใจ ลูกเอ๋ยจงเป็นเด็กดี มันเรียนให้มีวิชา เจ้าจะได้เติบโตขึ้นมา ชีวิตจะดีจะงดงาม
ตั้งแต่เกิดมาเป็นลูกพ่อเป็นลูกแม่ เธอ เคยป้อนข้าวพ่อกับแม่กี่ครั้ง เคยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวพ่อกับแม่กี่ครั้ง เคยเอาผ้าชุบน้ำติดบาดไปเช็ดตัวท่านกี่หน เวลาท่านไม่สบายเคยถือน้ำเปล่าถือยาให้ท่านกินตอนที่ท่านป่วยสักกี่หนกี่ครั้ง ถ้าไม่เคย เธอจะทำตอนไหนพ่อกับแม่ ใครที่รู้ตัวว่าเคยดื้อเคยซนเคยเถียง เข้าขั้นเลวและทำตัวไม่ดีกับพ่อกับแม่ เคยทำน้ำตาให้ท่านของท่านไหล หนึ่งหยดต่อนรกหนึ่งขุมหนึ่ง หลับตานึกถึงความดีและส่งใจไปขอบคุณท่านหลับตานึกถึงความผิดทั้งหมดและส่งใจไปขอโทษขอขมาท่านเสื้อผ้าสวยๆซื้อไปให้ท่านใส่ มีค่ามากกว่าซื้อแล้วเผาไปให้ท่านเป็นพันๆชุด รีบทำพ่อจ๋า แม่จ๋า หากลูกของพ่อและแม่ เคยกระทำความผิด คิดไม่ดี พูดไม่ดี ทำไม่ดี ไม่เคยอายที่จะทำเพื่อลูก พ่อเธอเคยเป็นนักเลงเก่า แต่พ่อยอมให้เธอขี่คอ พ่อยอมเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้เธอ โดยที่พ่อไม่อาย แม่เคยเป็นสาวแต่เมื่อแม่มีเธอ เธอหิวนมที่ไหนแม่เปิดนมให้เธอดูดกินที่นั่นโดยที่แม่ไม่อาย แล้วเธอจะอายอะไรถ้าหากวันนี้จะร้องไห้สำนึกในบุญคุณของพ่อกับแม่ ให้น้ำตามันไหลออกมา ลบล้างทุกความผิดที่เราเคยทำกับพ่อกับแม่ให้ดวงตานี้มันใสสะอาดมองเห็นพ่อกับแม่ของตนเอง ถ้ามันชั่วนะดื้อนักซนนักเลวนะก็ให้น้ำตามันไหลออกมา อย่าเสียดายน้ำตา เปิดใจเต็มที่ อย่าปิดกั้นความรู้สึก ส่งใจ ไปขอโทษและขอบคุณท่าน หากชาติหน้ามีจริง ก็ขอได้เกิดมาเป็นลูกท่านอีก ไม่ว่าพ่อกับแม่จะยากดีมีจนแค่ไหน ลูกคนนี้ก็จะขอเกิดไปเป็นลูกของท่านทุกภพทุกชาติ หลับตาส่งใจไปหาพ่อแม่ครับ จับมือแต่หลังแต่ไหลอบกอดให้กำลังใจ ลืมตาขึ้น เดินออกมาให้กำลังใจเพื่อนเองเชิญครับ
ยังต้องอยู่ในใจ ลูกเอ๋ยจงเป็นเด็กดี มัน
ดูแลครับ
ดี
เป็นเพื่อนพี่น้องกัน มีอะไรครับคุยกันปรึกษากันช่วยเหลือกัน
ขึ้นมา ชีวิตจะดีจะ งาม ลูกรู้แม่อยู่บนฟ้า แล้วคอยมองลงมาใช่ไหม ลูกรับสัมผัสห่วงใย ของแม่ อยู่ ลูกซื้อมาลัยวันนี้ ไม่มีใครกราบก็รู้ เพราะแม่อยู่ อยู่เป็นดาวบนฟ้าไกล จะขอกราบดินส่งรักขึ้นไปสู่ ดาว ส่งข่าวให้รู้ลูกเป็นอย่างไร ลูกคุณดาวคนนี้เป็นคนดีอย่างที่แม่ ตั้งใจ แม่จะหลับสบายอยู่เคียงข้างฉัน
เอาละครับ